หลังจากเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานพอได้แล้วครับ ก็สิกินข้าวแล้วครับ มากินข้าวอาหาร นะครับผม อาหารเที่ยง กินส่ำนี้พอนะครับผม อย่ากินหลายหลายเถาะ มันสิอ้วนนะครับผม โอเค กินพอได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พอได้กินพอบ่ตาย พอให้นายได้ใช้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ตามที่เพิ่นเว้ามานั่นล่ะ โบหลอกโบราณเพิ่นว่าพาว่าน่ะ กินไอ้พอกินพอบ่ตาย พอให้นายได้ใช้ว่าซั่นเพิ่นว่า เอานะครับ ตามนี้เนาะครับผม แกงครับ แกง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ แกงหน่อไม้ แกงยอดมะพร้าวนะครับ ใส่เห็ดใส่หยังก็ว่ากันไปนะครับ เอาข้าวเที่ยงนะครับผม ข้าวเที่ยง อ่า ก็กินส่ำนี้แหละครับ กินหยังดีคักหลาย เอาส่ำนี้แหละครับผม